วารลินเรียกพี่แหวนหน่อยไอวอรลินเป็นคนไม่ค่อยพูดค่ะวิอัญญาหายไปไหนเอออัญญานอนอีกอัญญานอนเหรออัญยานอนอีกฮัลโหล ได้ยินไหมเสียงยังอยู่ใช่ไหมถ้าใครได้ยินคอมเมนต์มาหน่อยได้ไหมเหมือนคอมเมนต์ไม่ขึ้นแล้วคอมเมนต์ไม่ขึ้นแล้วอะละครหรือเราไปก่อนเราไม่รู้จะคุยอะไรกัน ้เก็บเลยเก็บเลยอะเดี๋ยวให้บายบายแล้วกันลูกบายบายหน่อยบายบายหน่อยบายบายค่ะอัญญาอัญญาบายบายหน่อยอัญญาบายบายหน่อยค่ะเอาโซนละโอเคพ่อบายบายเองลวกันบายบายทุกคน คอืมบายบายทุกคนนะอ่ะไอวาพูดหน่อยบายบายทุกคนนะบอือบายบายค่ะอายาชื่ออะไรคะอายายิงอายากี่ขวบคะอายายี่ขึ้ยี่สิบขวบแล้วสองขวบนะคะใช่ใช่แล้วมีพี่น้องกี่คนคะสี่คนกี่คนนะสี่คนเลยสี่คนเลยเหรอมีชื่ออะไรบ้างนะชื่ออะไรบ้างนะคะบ๊อบบ๊อบเจย์บ๊อบนะบ๊อบ พี่น้องกี่คนมีพี่น้องกี่คนนะน้องพี่อาน้กพี่วันเกย์แลวใครอีกพี่น้องพี่พีชีอ๋อ <c oughs> น้าโบสอนอนะไรล่ะ <laughs> ไม่ไหวื าบอกขี่รถไม่หวข้า,าอะไรของหนูอ่ะนอะไอวาจะรูอ <c oughs> <c oughs> ะไรอ่ะ โอ้เระวังลูกมันจะเริ่มซาแล้วนะแบบแต่มันจะไม่เหมือนพี่แต่พี่เขาดิบเองเนาะไม่เคยสอนเะพี่วาเอาได้ปะคะหลายตอนเช้าเนี่ยเป็นเวลาที่ปลอดภัยเพราะว่ายังไม่สนมากสองคนนี้ อ่างหลักเองเลยเอ๊ะเดี๋ยวไปให้วันนี้มันมีทำผมนะจริงปะจริงดู๋ยซีนี่ฝีมือแบบนี้ทำผมเหรอแต่พี่ฟ้าติดกิ๊ฟ <c oughs> ใครเลือกกิฟ๊ฟพี่ฟ้าเลือกโอ้เหรอ